ใต้เนินดินเช้าวันใหม่เริ่มขึ้นแล้วที่โรงเรียนโดดดึงดังพวกกระต่ายกำลังเรียนคาบแรกเช้านี้ทุกคนเรียนอ่านเขียนและนับเลขบทเรียนนี้สำคัญนะต้องตั้งใจฟังให้ดี โอเคเอาละถ้าครูกินแครอทไป3หัว และครูกินเพิ่มอีก2หัวครูกินแครอททั้งหมดกี่หัว
ห้าหัว ห้าหัว
ถ้าครูกินแครอททั้งหมด8หัว และครูกินไม่หมด ครูเหลือไว้2หัวครูกินแครอทไปกี่หัว
เหลือ6หัว
ถ้าครูกินแครอท10หัว และครูกินเพิ่มอีก7หัว ครูกินแครอท
17 17 9หัว
เว้ย 9หัวเหรอลูกอ๋อ
17
ถ้าครูกินแครอท
206
2หัว ครู กินเพิ่มอีก3หัว
5
ครูกินเพิ่มอีก4หัวครูกินเพิ่มอีก5หัวครูกินทั้งหมดกี่หัว
เท่าไหร่บ้างเนี่ยแม่
ครูกินครั้งแรก2หัวครูไปกินเพิ่มอีก3หัวครูไปกินเพิ่มเป็นอีก4หัวครูไปกินเพิ่มอีก5หัวครูกินทั้งหมดกี่หัว
14
ชัวร์เปล่า ไหนทำไงทำให้ดูหน่อย14
เนี่ยมัน10เลยใช่ไหม
อะไรคือ10ล่ะลูก
นี่มัน10แล้วใช่ไหมครับ
แล้วจากไหนมาเป็น10ล่ะอยู่ๆหนูบอก10แม่จะรู้ได้ไง
ก็เมื่อกี้ที่แม่นับเลขมาไงมันได้ 10
อะไรมั่งอะไรมั่งแม่ลืมแล้ว ทำไมมันถึงได้10อ้าว
8 9 7หัวเลย2หัว
เอาดีๆเอาดีๆเลย
14จริงด้วย
ชัวร์เปล่า อ่ะ แล้วถ้าครู
แม่รู้ไหมหนูนับยังไงนับ1 2
อือหือ
3 4 5 6 7 3 4
อือหือ อือหือ
นับอย่างนี้
แล้วถ้าครูกินแครอท ครูกินแครอท3หัว ครูกินแครอท อีก3หัว
6
ครูกินแครอทอีก3หัวแต่กินไม่หมดเอามาคืน2หัว ครูกินแครอทกี่หัว
7 7 7 7 7 7 7
ทำไมถึงได้7ครับ
ก็หนูเอา
อือฮึ
เพราะแม่บอก3ครั้งว่า3บวก3บวก3 ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วหนูก็เลยเอา3เป็น 9ใช่ไหม
อือฮึ จ้า จ้า
เนี่ยมันบวกกันได้
ครับ
9หนูก็เลยลบไป2
ทำไมถึงลบ2
เพราะครูกินไม่หมด 2
อืมโอเค อ่า <coughs> ไอเลยไอเลย ถ้า ครูซื้อแครอทมา
5 ล้านหัว
ครูซื้อแครอทมา25หัว แครอทมา25หัวนะ แครอทเน่าไป7หัว ครูเหลือแครอทกี่หัว ครูเหลือแครอทกี่หัวอ่ะข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนที่อื่นกัน25ซื้อมา25หัวนะ เน่าไป7หัว เหลือเท่าไหร่
โรงเรียนกระโดดดึงดัง
ครับ
เจะจะเดือดดือดา18 18 18 18
ชัวร์เปล่า ชัวร์เปล่า
โรงเรียนกระโดดดึงดัง
โอเค
อัศวิน
เราจะไปเรียนวิชาอื่นกันไหม
ไป
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย